ตื่นเช้ามาแล้วมึนเมาจัด แต่จำไม่ได้ว่าดื่มอะไรไปเลย นี่คือภาวะร่างกายสุดแปลกทำให้เกิดความเมาโดยไม่แตะแอลกอฮอล์ เรียกว่า Auto-brewery Syndrome หรือลำไส้สร้างแอลกอฮอล์เอง ในลำไส้ของเรามียีสต์ เช่น Candida albicans ยีสต์เปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตจากอาหารให้เป็นเอทานอล คือแอลกอฮอล์ในเครื่องดื่มนั่นเอง ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดบางครั้งสูงถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ระดับนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตและเกินเกณฑ์การขับขี่มาก ร่างกายจึงดูดซึมแอลกอฮอล์นี้ทำให้เมา ปวดหัว คลื่นไส้ หรือเมาค้างทั้งที่ไม่ได้ดื่ม ในอดีตผู้ป่วยมักถูกเข้าใจผิด คิดว่าเป็นคนติดเหล้าหรือถูกกล่าวหาว่าขับรถตอนเมา การวินิจฉัยที่ถูกต้องนั้นยากมาก นักวิทยาศาสตร์เริ่มสนใจตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีรายงานครั้งแรกในญี่ปุ่น การใช้ยาปฏิชีวนะบ่อยครั้ง อาจรบกวนสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้ยีสต์เติบโตมากเกินไป นี่คือความซับซ้อนของร่างกายที่น่าทึ่ง ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ